สวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ Tech Gaming นะฮะ วันนี้เราก็จะกลับมาสร้างบ้านกันเหมือนเดิมนะฮะ นอนก่อนนอนก่อน โอเคครับ เช้ามา เราก็จะทำการออกไปหาของนะฮะ เอ่ออ๋ออ๋ออ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มา เราก็ต้องออกไปหาอาหารก่อนนะครับผม นี่ฮะ หมูฮะฆ่าเลยครับ โอ้โหกระเด็นไกล กระเด็นไปไหนล่ะ โอ้ ไม่เอา ไม่เอา เอากลับมา thank you ที่กลับมา โอ้โห ได้เนื้อ ได้เนื้อมาสามชิ้นนะฮะ มั้ง ผมเดาว่าน่าจะเป็นสามชิ้น ทำไมมันตียากจังวะ หมูยาสปินไร้ลาวสิครับ โอ้ อาจจะ อืม โอเคนะ ผู้ ผู้ชมอาจจะเห็นว่า ทรายมันลอยได้ไงนะ ผมก็งงอะ อ่า โอเค เราเจอหินแล้วนะ เราก็จะทำการ เอ่อ อาจจะ เฮ้ย ลืมครับ ที่ขุดมาได้ไงเนี่ย โอ้โห ไม่เฟี้ยว ไม่เฟี้ยวเลย เอ่อ ตัดไม้ทำลายป่าแป๊บนึง เออ กูงง งงเลยครับ มีที่ขุดไม้แต่ใช้มือตัดนะ งงกับตัวเองมากครับผม อะชึบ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  อะชึบ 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 วิ่งเลยหน้า อะชึบ อะชึบ เปิดประตู เออ กล่องครับ อ่ะ อยู่นี่ อ่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่ะ ได้มาแล้ว ก็ทำกล่องอย่างเงี้ย ก่อนอื่นนะฮะ มันแหลกมาก โอ้ย มองมองฟ้า เราก็จะไปที่ภูเขาลูกนู้นกันนะ ที่มันมี หินเมื่อกี้ อาชืบ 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 อืม โอ้ เราจะไปด้วยความเร็ว ว้าว มา <coughs> หินอย่าเพิ่งขุดนะ ขุดนี่ก่อน เออ บางทีก็ขุดหินเลยดีกว่านะ สาธุ โอเค เยี่ยมมากครับ โอเคครับผม ขุดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอนะครับ ขุดขุดขุดเข้าไปขุดขุดขุดเข้าไป ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป ขุดเข้าไปขุดจนกว่ามันจะพังนะฮะ ขุดขุดขุดเข้าไปขุดขุดขุดเข้าไป ขุดไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะหมดโอ้โห ท่าทีว่ามันจะแหลกแล้วล่ะ แป๊บนึงนะฮะ ไปที่กราฟิกไปที่ Texture Pack อ๋อ Texture Pack ธรรมดาอาจจะอ่ะค้างครับ อืม ภาษาไม่ต้องหลายๆคน อัตราส่วนทุกอย่างเฉพาะคำสั่งซ่อนโอเค หน้าต่างยืนยันลิงก์ปิด ปิดให้หมด ตั้งค่าการสอดแนมอนุญาตระบบสอดแนมปิด โอเคครับ อย่าลืม ไม่ชอบฟังเพลง เออ เปิดให้เล่นผ่านแลนเอาชีวิตแล้วสร้างสรรค์ผจญภัย เอาตัวรอดโอเค สถิติ จำนวนเวลาที่เล่นเก้าชั่วโมงอ่ะจำนวน โลกที่เล่นไปอ๋อโอเคฮะ ลื่นขึ้นมาหน่อยนึง ย้ำนะครับว่าหน่อยหนึ่ง อืม โอเคลื่น <coughs> ลื่นเยอะเลยก็ว่าได้ ตอนนี้ไม่ค่อยสบายนะครับอยู่ อ๋อเจออีกแล้วโอ้โหเป็นสิ่งที่ สำคัญมากเลยนะตอนนี้ ตอนแรกๆโคนะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญนะตอนหลังๆมันก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ขาดโคไปเหมือนเราจะตาย โอเคครับ โอ้หินสิบเอ็ด เจ็ด สิบเจ็ดอันไม่พอหรอก ทำดาบ ดาบสอง สามสามแปดเก้า เก้า เอ่อ เก้าบวกอีกแปดเป็นเท่าไหร่ครับผม สิบเจ็ด สิบเจ็ดอันพอดี เราไม่เอาไปพอดีอย่างแน่นอนเราต้องเอาไปเหลือๆนะฮะ โอเคครับพอสามสิบห้าอัน ถ้าที่ผมคาดนะฮะ โอ้จะ เป็นไรไม่รู้นะ ช่วงนี้เสลดติดคอบ่อยเหลือเกิน อาชึบอาชึบอาชึบอาติดจนได้ นี่นะฮะ ผมขอแนะนำว่าผ่าน นี่ เป็นบ้านที่สวยงาม มั้ง อืม อืม ช่างมันก่อนนะฮะ เฮ้ย หลอน กูจะไปไหนเนี่ย โอ้ย หลอน ได้ ได้ยินเสียงหลอนแล้วหลอนเลยฮะ เอา เอาไม้มาทำอย่างนี้นะครับผม ทำงี้ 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 โอเค แล้วก็จะได้ที่ขุดหินมา ทำงี้ ที่ตัดหินมา แล้วก็ทำดาบ อ่า ที่สำคัญเลยนะฮะ ลืมไม่ได้ ทำกับข้าว อ่า ที่สำคัญไม่ได้อีกอย่างก็คือ ทอส ยี่สิบอันพอนะฮะ อืม เก็บเก็บที่เหลือเก็บนะฮะ ไฟเก็บไว้ก่อน อันนี้เก็บไว้อะ เก็บให้หมดเลย เอาเป็นว่าตอนนี้เราต้องมาหาของก่อนนะฮะ อ่ะ โอเค เราจะไปล่า ล่าอะไรกันดี เฮ้ย กระตุกมองขึ้นฟ้า โอ้ มองมองฟ้า โอ้ ดวงอาทิตย์ ไร้ก้อนเมฆนะฮะ อือหือ ตัดไวมาก ตัดไวมากครับ อือหือ เอ่อ สอง อ่า อืม เลยเลยเลย ผมยังงงกับเกม Minecraft อยู่เลยนะว่า ทำไมมองขึ้นฟ้าแล้วมันไม่แหลก <coughs> ทำไมมองตรงๆแล้วมันแหลก หรือว่าเป็นที่คอมผม หรือว่า เออ คอมผมมันไม่แรง หรือว่า เออ ยังไงช่างมัน ปล่อยมัน เล่นได้เหมือนกันฮะ การ การตัดต้นไม้ทำลายป่านะครับ เราตัดแล้วเราก็ต้องปลูกคืนนะครับ แบบผมเห็นไหม ตัดปุ๊บปล่อยแม่งตายไปเลยฮะ กูต่อมาทำไมเยอะแยะเนี่ย อืม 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 โอเค ยี่สิบเก้าอัน ถ้าแปลงรูปก็น่าจะเป็นหกสิบสี่กับห้าสิบสอง อ่า เจออย่างนี้เห็นไหมฮะ ผมเป็นคนรักธรรมชาติฮะ โอ้ยแหลก แหลกจริง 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 ขออนุญาตฮะ แป๊บนึง อู้ โอ้โห อ้าว ลื่นขึ้นเยอะเลยฮะ โอเค มีแปดอันใช่ไหมฮะ ผมเป็นรักคนรักธรรมชาติ ปลูกกับที่เดิม ปลูกกับที่เดิมนี่ นี่ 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 อือหือ ถ้ามันจะเยอะขนาดนี้ก็นะ อ้าวหาย อันไหนวะ อ้าวอยู่นี่ เอาไปปลูกทำไมต้นแป้น อือหือ อือหือ ใกล้กันเขาบอกว่าจะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ มันไม่จริงครับ ไม่จริงหรือไม่ หรือไม่รู้ก็ไม่รู้ครับ ผมไม่เคยลองครับ อืม ปลูกไม่ตรงเนี้ย อ่ะ ตรงนี้ต้นหนึ่ง อืมอืม อืม ทับดอกไม้แม่ง อ่ะ ตรงนี้ อืม ตรงนี้ โอเคครับ ไม่ขึ้นให้มันรู้กันไปฮะ คาดว่ามันน่าจะเสร็จแล้ว อ่า อย่างต่อไปนะครับ เราก็ต้องเอา เอาทรายมาเผาให้มันเป็นกระจก แล้วทอสเราก็จะทำการ ปักนี้ฮะ อย่างนี้ฮะ อย่างนี้ฮะ แล้วก็ ส่วนข้างนอกนะฮะ เอา เออ ปักนี้ แล้วก็มาอย่างนี้ เอาอีจะอ่ะ อืม ปักไม่ให้ซอมบี้มันเกิดนะฮะ เอาทอสหมดกำ เอ๊ะ เห็นอะไรเขียวๆ ตอนนี้ไม่ปลอดภัยฮะ เข้าบ้านปลอดภัยสุดฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวโคเราไปขุดใหม่ได้ อีวาเกมมิ่ง ไปนู่นละ กลับมาที่เรื่องของเรานะ คือ การปักทอสอย่างระมัดระวัง อย่าให้ มัน monster ตัวไหนเกิด แถว บ้าน เรา ได้ ตรงนี้อันหนึ่งอ่ะมามาที่มา มาที่ มาที่ ไอ้สไปเดอร์แมน มันชื่อสไปเดอร์เฉยๆนะแต่ผมเรียกมันสไปเดอร์แมนนะ อืมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อืมติดแม่งหน้าบ้านเนี่ย กลางบ้านเนี่ยดีสุด โอเคครับแล้วถ้าเราได้กระจกแบบนี้มานะฮะให้เราทำการทำอย่างนี้ฮะทำอย่างนี้ฮะ มันจะได้สิบหกอันนะฮะก็คือพอดีกับบ้านเราพอดี ไม่เชื่อใช่ไหมฮะไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อฮะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมันอาจจะเกิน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  แล้วก็เกินเกินเกิน เกิน เกิน มันอาจจะเกินก็เป็นได้ฮะ หรือว่า ไม่พอนั่นเอง ในเมื่อถ้าเราได้อย่างนี้มานะฮะเราก็ทำการพอพอพอ ดอกโคเราหมด นะ ผมเกลียดมากเลยเสียงนี้ นั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้ว ทอดทอดกูทอดกู อืม ต้องปักทุกที่ทุกมุมครับ ไม่งั้นมันไม่ได้นอนนอนนอน นอนนอนนอน ยังนอนไม่ได้นะครับเพราะมันยังมี monster อยู่ใกล้ๆนะ นอนได้แล้วเพราะว่า monster มันหายไปหมดแล้วครับ นะตอนเช้ามานะก็จะมาดูฮะ พวกซอมบี้ตายอู้ ถ้าเรามันมองมองตามมันไกลมันจะตีเราไหม เขาเขาบอกว่ามีสูตรมีทริคครับ กระโดดตรงนี้สาม หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ไปมองอ้าว อย่ามาใกล้กูนะ อันนี้ไม่เอานะฮะทิ้งไป อย่ามาใกล้กูนะ กูบอกว่าอย่าไง แป๊บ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  บวกแม่งเลยดีกว่าฮะ มาสิมาสิ กูตีครับต้นกระบองเพชรนะมาสิมาสิ เอ้ยอย่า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  บ้านกูบ้านกูบ้านกู แป๊บหนึ่งนะเมาส์มันช้าๆไงวะ เขาบอกให้กด F อะไรนะอ๋อ เอฟ เจ็ด โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกัน part หน้า <coughs> เดี๋ยว part หน้าผมจะมา พาทุกคน ไปตัดไม้ทำลายป่ากันนะครับ โอเคครับสำหรับ part นี้ เอ่อ สำหรับ part นี้นะครับลาไปก่อน สวัสดีครับ